รีวิวเลื่อยไฟฟ้า นะครับ ขนาดยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ นี้เราจะมารีวิวแล้วก็ประกอบใช้งานตัว นะครับเลื่อยโซ่ไฟฟ้า ของ นะครับเนี่ยยี่ห้อนี้นะครับ ชีปัต สีเขียวๆอย่างนี้นะครับหนึ่งก็ประกอบด้วยตัวของชุดมอเตอร์นะครับชุดฝาครอบตัว บาร์เลื่อยนะครับ ตัวจับด้านบน นะครับ เลื่อยแล้วก็ที่ ขันน็อตนะครับมีน็อตสองตัวมีคู่มือให้นะครับคู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษตามนี้นะครับเอามาประกอบกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับเราก็มาที่การใส่ โซ่นะครับไปกับบาร์เลื่อยวิธีการใส่นะครับให้หันไปตามนี่นะครับเห็นลูกศรนี่นะครับ ให้หันไปตามลูกศรนะครับกับใบซี่เลื่อย นะครับซี่ของคมเลื่อยอย่างนี้ นะครับให้หันไปตามลูกศรด้านบนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เอา บาร์ของเลื่อยนะครับมาวางลงในช่องอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาชุดประกับนี้นะครับครอบลงไปนะครับให้รูสองรูนี้นะครับตรงกับ รูของน็อตตัวนี้นะครับ ส่วน นะครับตรงที่มีสกรูขันตรงนี้นะครับเราจะใส่ไปให้ตรงกับ บริเวณรู ที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ นะครับก็ใส่ครอบลงไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาขันน็อตกัน ครับเริ่มขันน็อตกันเลยนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ นะครับขันให้แน่นนะครับส่วนสีเขียวๆนี้นะครับเป็นตัวตั้งโซ่นะครับเราสามารถ ตั้งโซ่ได้อีกเล็กน้อยนะครับตามสกรูนี้นะครับ ครับอีกอันหนึ่งก็คือใส่ตัว นะครับตัวบังใบของโครงเลื่อยตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ง่ายๆนะครับแล้วก็ ใส่สกรูหนึ่งตัว นะครับขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็ ไปหาน้ำมันเก่าๆนะครับมาเติมลงไปในนี้เพื่อเอาไว้หล่อเลี้ยงโซ่นะครับขณะใช้งานแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับฟังเสียงนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับง่ายๆนะครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง